ยังออกมาทำท่าว่าจะไม่ไม่เอาอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลยคนสับสนเลยครับท่าน
คือตอนนี้การเมืองไทยเนี่ยมันเปิดโฉมหน้าตัวเองชัดเจนแล้วว่า เป็นการเมืองในระบบซื้อสิทธิ์ขายเสียง
อืม
เป็นการเมืองในระบบที่ซื้อคน พรรคไปซื้อคน แล้วก็มีคนไปซื้อพรรค
อืม
แล้วไอ้คนที่ซื้อพรรคนั่นแหละ พอมันมีอำนาจแล้วมันก็เอาชาติบ้านเมืองไปขาย
อืม
เอาประโยชน์ของประชาชนไปขาย การเมืองมันเป็นแบบนี้
โอ้โห
และตอนนี้มันก็แสดงตัวชัดเจนขึ้นมันไม่เกรงใจใคร มันเลยทำให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้เห็น ไอ้ความอัปยศอดสูทั้งหลายเนี่ย ว่าการเมืองแบบเนี้ย มันจึงทำให้บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้เพราะจะจะร้องโอดครวญอะไรไปเนี่ยมันไม่มีความหมายหรอกครับ มันมีอย่างเดียวต้องเปลี่ยนแปลงไอ้การเมืองระบบนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่บ้านเมืองเราจะหายนะไปมากกว่านี้ มันตอนนี้ปรากฏการณ์ทั้งหมดนะครับอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละ คือเป็นการเมืองในระบบ ที่เรียกว่า ซื้อสิทธิ์ขายเสียงขายคน ขายพรรคแล้วก็ไปขายชาติกันมันก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือเรื่องนี้แหละไม่มีเรื่องอื่นหรอกครับจะพูดให้หล่อยังไง จะพูดให้มัน แหลมคมคมคายยังไงมันก็อยู่ในเรื่องนี้แหละ วันเราก็ต้องดูกันนะครับว่า ไอ้ใครที่มันขายตัวหายตนให้เงินทองเนี่ย มันไม่มองไม่เห็นความเป็นคนของมันแล้วเนี่ย ประชาชนหวังพึ่งอะไรพวกนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจการเมืองกันได้ดีว่า มันมาถึงจุดวาระที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วเพราะประเทศชาติก็แบกรับไม่ไหว ประชาชนก็แบกรับไม่ไหว สภาพนี้มันกำหนดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้ว
โอ้ผมชอบมากเลยครับเดี๋ยวจะต้องเป็นข่าวใหญ่ต้องโพสแล้วครับชอบมากเลยซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงขายพรรคขายชาติโอ้โห โดนทุกดอกเลยครับโดนทุกดอกเลย ท่านครับมันจับคู่กันเนี่ยมันจับคู่สู้กันเพื่อการเมืองหรือว่าสู้เพื่ออะไรอะครับอย่างเช่นประชาชนก็บอกว่ากูไม่เอากับภูมิใจไทยคุณอภิสิทธิ์ก็บอกกูก็ไม่เอากับกล้าทำอ้าวไอ้นั่นออกมาไอ้นี่ออกมาอีกเนี่ยเพื่อคนจะได้เลือกเขามากขึ้นเหรอครับอย่างประชาชนบอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นต้องเลือกผมเกินครึ่งเลยผมจะได้ไม่ต้องไปรวมกับใครเออท่านว่าไงอะครับ
อันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
เพราะอยู่ๆไม่มีใครออกมาพูดเลยว่ากูไม่เอามึงเนี่ยไม่มีเราในทางการเมืองไทยเนี่ย
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยสถานการณ์มันบังคับ จนต้องพูดกันแล้วว่ากูไม่เอามึง
เออ
นะครับและพวกที่ประกาศกูไม่เอามึงก่อนนี่ก็คือพรรคประชาชน
อืม
ประกาศว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับ พรรคภูมิใจไทย นะครับคือกูไม่เอามึงอะ
อืม
แล้วก็เป็นผลให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาประกาศสวนมาเลยว่า กูก็ไม่เอามึงเหมือนกัน
อืมอืม
พรรคภูมิใจไทยก็จะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชน แต่แม้กระนั้นแม้พูดกันอย่างนี้แล้วนะครับคนก็ยังลังเลสงสัยนะครับว่ามันจริงหรือเปล่าหรือมันจะแหกตากันอีก ตอนนี้จึงมีการเรียกร้องให้พรรคประชาชนพูดได้ชัดหน่อยว่า การที่คุณบอกว่าจะไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย คุณจะต้องไม่ไปโหวตให้เขาด้วยใช่หรือเปล่า หรือว่าคุณไม่ไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลแต่คุณไปโหวตให้เขาเหมือนครั้งที่ผ่านมาเนี่ย คุณเอาพรรคไปเป็นพรรคฝ่ายค้ำอยู่อย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคนก็ก็ ต้องการความยืนยันนะครับ ในขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าจะไม่ร่วมรัฐบาล ที่มีพรรคกล้าทำอยู่ พรรคกล้าทำก็มาตอบโต้อยู่ทุกวันนี้นะครับ
ครับ
อันการที่พรรคการเมืองประกาศกูไม่เอามือเงินอย่างเนี้ย มันเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงเพราะปกติเขาไม่มีใครประกาศกันอย่างนี้นะครับ
ครับ
เมื่อประกาศกันอย่างนี้ก็หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า รัฐบาลที่จะจัดตั้งขึ้นหลังการเลือกตั้งนะครับ จะไม่มีพรรคประชาชน ร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทยตั้งรัฐบาล เมื่อเป็นอย่างนี้ก็จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ซึ่งกำลัง เกิดกระแส fever อย่างล้นหลามทั้งบ้านเมืองเวลานี้นะครับ
ครับ
ปรากฏการณ์แดงทั้งแผ่นดินเนี่ย ทำให้ภาพลักษณ์ที่คนดูดูถูกดูแคลนว่าจะ เหลือไม่ถึงห้าสิบคนนะครับวันนี้มันกลับพุ่งกระฉูดทุกโพลนะครับ มันเลยทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ย มันตั้งตัวได้ขึ้นมาฟื้นตัวขึ้นมา และไม่ได้ฟื้นตัวเปล่าๆนะครับฟื้นตัวไปในทางที่จะแลนสไลด์เอาด้วยให้ระวังให้ดี เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเขาไม่ร่วมกันตั้งรัฐบาล ก็เป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทยดีครับ ว่าเขาจะเลือกจับพรรคประชาชน หรือจะเลือกจับกับพรรคภูมิใจไทย เพราะการประกาศแบบนี้นะครับเท่ากับยก อำนาจชี้ขาดในการตั้งรัฐบาลไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็นกตกเลยครับอยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ยก็มีคนมายกอำนาจในการฟอร์มรัฐบาลให้ขึ้นมาเฉยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต่อไปนี้ก็หลังเลือกตั้งก็คอยดูกันนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยถึงจะได้ก็ ก็ คือมันไม่มีทางต่ำกว่าร้อยอยู่แล้วนะครับเขาคงได้ประมาณร้อยยี่สิบแต่จะถึงร้อยห้าสิบหรือไม่นี่ผมไม่กล้าคิดไป
ครับ
แม้ในพรรคเขาก็ประเมินกันว่าเขาจะได้ร้อยห้าสิบขึ้นไป แม้กระนั้นเนี่ยเขาก็ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ได้ จะต้องจับมือกับพรรคอื่นตั้งรัฐบาล ก็คงเหลือว่าจะจับกับประชาชน หรือว่าจะจับกับพรรคภูมิใจไทย ถ้าจะจับกับพรรคภูมิใจไทย ก็ต้องแบกรับปัญหาทั้งหลายที่พรรคภูมิใจไทยแบกรับอยู่ในเวลานี้ ทุกเรื่อง รัฐบาลใหม่ก็ต้องแบกมาด้วย จะทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพทางการเมืองแค่ไหนก็ไม่รู้ ในขณะเดียวกันถ้าไม่จับกับพรรคประชาชนไอ้พรรคเพื่อไทย ก็ต้องไปจับกับพรรคประชาชน
ครับ
ก็จะถูกคนข้างเจ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะถูกพวกนิยมเจ้าหรือพวกข้างเจ้าเนี่ย ก็จะมาล้มล้างรัฐบาลนั้น ก็อาจจะมีเรื่องมีราวขึ้นมาอีกก็ได้ จะรับมือกับสถานการณ์นั้นอย่างไร เพราะในนี้คือปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้ง มันก็อยู่ในแนวนี้แหละครับ หรือทางที่สามนะครับ มันจะพลัดจะผลูเกิดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาพรรคเพื่อไทยจับพรรคทั้งภูมิใจไทยและพรรคประชาชน มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลสามร้อยเสียงเลย
อืม
ถ้าอันนี้ก็นับว่าก็เป็นเรื่องปรากฏการณ์ใหม่
ครับ
ก็ต้องแก้ปัญหากันสารพัดเรื่องเหมือนกันนะครับคือทั้งปัญหาที่พรรคภูมิใจไทยแบกรับอยู่ กับปัญหาที่พรรคประชาชนแบกรับอยู่ รัฐบาลเสียงข้างมากเด็ดขาดแต่ว่าก็จะตีกันอีลุงตุงนางในพรรครัฐบาลนั่นแหละ
อืม
อันนี้คือสภาพการเมืองที่จะเป็นไป ส่วนพรรคแถวสองเนี่ย วันนี้ก็เห็นชัดนะครับว่า เมื่อพรรคพลังประชารัฐลอยลาลงไปเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไม่แน่ว่าจะตั้งหลักได้หรือยังแต่พรรคกล้าธรรมเนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมาในพรรคแถวสอง
ครับ
และถ้าได้ถึงเจ็ดสิบเสียงนะครับจะมีบทบาทต่อการตั้งรัฐบาลทันที และมีบทบาทต่อการดำรงอยู่ของรัฐบาลด้วยมันจับตาพรรคกล้าธรรมให้ดี ส่วนพรรคเล็กพรรคน้อยต่ำสิบนะครับพวกนี้ก็จะถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องจับมือกัน ซึ่ง พรรคของพลเอกรังสีพรรคไทยเศรษฐกิจเนี่ย ก็ตอนนี้มีภาษีดีกว่าใครในหมู่พรรคเล็กพรรคน้อยนะครับ เพราะมันเกิดกระแสนิยมขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็อาจแต่ว่าไม่พอเสียงก็จะ ถ้าไม่ถึงสิบเสียงหรือสิบเสียงก็ไม่มีน้ำยาอะไร
ครับ
พันพรรคเหล่านี้ก็ต้องรวมตัวกันให้ได้หกเจ็ดสิบเสียง ก็จะมีอำนาจต่อรองเนี่ยการเมืองก็จะออกในรูปหน้าโฉมอย่างนี้แหละครับ
ครับอ๋อ แฟนๆสงสัยเหลือเกินครับว่า พรรคส้มหรือพรรคก้าวไกลประชาชนเดิมเนี่ย ถูกภูมิใจ ไทยเนี่ยหลอกกินไข่แดงสองครั้งสามครั้งหรือเปล่าครับ หลอกให้ตั้งหลอกให้ค้ำแล้วก็ถีบทิ้งเลยเออ
อันนี้ก็เสียแต้มมาเยอะแล้วนะครับ
ครับ
คือคราวที่แล้วเนี่ยผมก็พูดออกรายการเนี่ยเตือนนะครับว่า พรรคประชาชนมีทางเลือกตั้งสามทาง
อืม
หนึ่งโหวตให้เพื่อไทย
ครับ
เพื่อไทยก็เป็นรัฐบาล
ครับ
สองโหวตให้ประชาชนประชาชนก็เป็นรัฐบาล
ครับ
หรือสาม คุณรวมตัวก็เลยสองสามพรรคเป็นรัฐบาล แต่ปรากฏว่าเขาไม่ยอมเป็นรัฐบาล
เออแปลกจัง
อ่าก็ไปโหวตแล้วก็ไม่โหวตให้เพื่อไทยด้วย
เออ
ไปโหวตให้พรรค ประชาชนไอ้บอกภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล
ภูมิใจไทยครับ
ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะเวลาเขายุบสภาเขาก็ด่าพรรคประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
เขาต้องยุบสภาเพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อืม
ไม่มีทางเลือก
อืม
และใครต้องรับผิดชอบล่ะครับก็พรรคประชาชน
อืม
เขาถึงเห็นว่าพรรคนี้มันแบกแต่ค่าโง่จริงๆคือมีเสียงเยอะที่สุดนะครับแต่ก็เป็นรัฐบาลไม่ได้
เออ เออ
และก็ไม่กล้าและไม่ยอมเป็นรัฐบาล
เออ
ฝ่ายค้านก็ไม่ยอมเป็น
เออ
ก็ผมเลยบอกเป็นแค่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพรรคฝ่ายค้านหรอกเป็นแค่คนแบกเสลี่ยง ให้ขุนหลวงท่านนั่งบนเสลียงเอาตีนเหยียบหัวเล่นอยู่อย่างนั้นน่ะ มันแต่ผมคิดว่า คนเรามันก็สรุปบทเรียนได้นะครับก็เป็นบทเรียนที่เจ็บปวดของพรรคประชาชนอยู่ และทำให้ประชาชนที่เลือกพรรคนี้นะครับ ต้องตั้งข้อสงสัยในการเลือกตั้งครั้งใหม่ เพราะตอนนี้ก็เขาเข้าคาดคั้นถามนะครับว่า มาขอให้ฉันเลือกอีกเนี่ย ฉันเลือกเธอไปเป็นรัฐบาลเธอจะเป็นไหม หรือไปเอาเสียงที่ฉันเลือกให้ไปเลือกให้คนอื่น
อืม
และฝ่ายค้านคุณจะเป็นไหมถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล
อืม
คุณจะเอาอย่างไงคุณจะประพฤติตัวเหมือนอย่างเดิมอีกไหม
อืม
เด็กฉันไม่เอาแล้วนะถ้าเป็นประพฤติตัวเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย
อืม
มันวันนี้เขาก็เจ็บช้ำและกำใจอยู่ครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเขาก็ต้องได้บทเรียนเยอะเหมือนกันครั้งนี้
ครับ เอ่อ ท่านไพศาลประเมินว่าพรรคประชาชนจะได้เกินร้อยไหมครับเพราะบางสำนักบอกว่าไม่น่าจะถึงร้อย
คือเขาเชื่อว่า เขาจะได้เกินครึ่งแต่ผมฟันธงนะครับไม่ถึงครึ่งแต่ก็ไม่ต่ำร้อยเพราะอะไร
อืม อ๋อ ครับ
ขณะที่พรรคอื่นกำลัง วุ่นวายอยู่กับการแก้ตัวกับการหาเสียงนะครับ พรรคประชาชนเขาทำอะไรเงียบกริบอยู่นะครับ ผมเป็นคนขี้สงสัยก็ไปสอบถามว่าเสิร์ฟหาว่า พรรคประชาชนมันทำอะไรอยู่
อืม
จึงเงียบกริบ ปรากฏว่าเขาซุ่มเงียบครับ
อืม
เขาซุ่มขยายสมาชิกพรรคให้ได้ยี่สิบล้านคน
อืม อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเขาสามารถจัดตั้งผู้คนนะครับเป็นสมาชิกพรรคได้ยี่สิบล้านคนเนี่ยเขาจะได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเสียงนะครับทำเป็นเล่นไป
โอ้ เหรอครับโอ
ครับ
้
แล้วตอนนี้เนี่ย เขากำลังซุ่มทำเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องใหญ่โตครับ
ครับ
ใครจะหาเสียงไงมึงหาเสียงไปใครจะลงพื้นที่ปราศัยไงมึงว่าไป เขาก็จัดคนไปออกทีวีเป็นก้อมแก้มไป
อืม
แต่ที่ทำจริงนั่นเนี่ยคือขยายสมาชิกพรรคให้ได้ยี่สิบล้านคน
โอ้โห
ทีนี้ไอ้นี้มันก็เป็น เป็นลูกไม้เก่าของพรรคเพื่อไทยนะครับ สมัยคุณทักษิณแกเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็ชี้นำไว้ก่อนแล้วว่า พรรคเพื่อไทยจะต้องมีสมาชิกให้ได้ยี่สิบล้านคน ทำไปทำมาก็ขยายสมาชิกไปได้ถึงสิบสี่ล้านคน แล้วต่อมาก็มาหลงเสื้อแดงอยู่
อืม
ก็เลยไม่ได้ขยายสมาชิกพรรค
อืม
ตอนนี้ก็มีสมาชิกพรรคอยู่สิบกว่าล้านคน จึงทำให้เขาเลือกตั้งเนี่ยได้ผลที่แล้วมาทุกครั้ง
อืม
พันคราวนี้เขาไหวตัวแล้วครับ พรรคเพื่อไทยเขาไหวตัวแล้วว่า พรรคประชาชนกำลังซุ่มขยายสมาชิกพรรคและถ้าปล่อยไปอย่างนี้นะครับน่ากลัวมันเขาจึงกำลังมาฟื้นฟูการขยายสมาชิกพรรคตอนนี้พรรคเพื่อไทยกำลังซุ่มขยายสมาชิกพรรค
อืม
แข่งกับพรรคประชาชนอยู่ครับ
ครับ
โดยอาศัยฐานมวลชนเดิมของเขานี่แหละ ซึ่งก็ไปได้เร็วนะครับ
ครับ
เพราะว่าฐานจัดตั้งเดิมก็มีอยู่ก่อนแล้ว
พรรคพี่ป้อมของผมนะครับแหมผมเด็กๆก็อยู่บ้านเดียวกันมานะครับรักเพราะรักรักใครชอบพอกินข้าวหม้อเดียวกันมามันเกิดอะไรขึ้นนะครับพรรคพี่ป้อมถึงได้แหมออกมาดีๆเหมือนม้าออกมาดีๆจ็อกกี้ตกมาเลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับท่านไพศาล
ความจริงพรรคนี้ก็สตาร์ทดีนะครับตอนหลังเนี่ยคนเข้าพรรคแห่กันเป็นเป็นว่าเล่นเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็ยังสามารถส่งสสเขตได้ตั้งสองร้อยกว่าเขต
ครับ
ส่งบัญชีรายชื่อครบตั้งร้อยร้อยบัญชีเนี่ย
ครับ
แล้วอยู่ๆกลายเป็นว่าวันว่าพรรคจะวางมือกลางเมืองเท่าท่ามกลางศึกอย่างเนี้ย
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะครับโตแต่โตถามมาก็บอกยังอยู่ไม่ได้ไปไหน
ครับ อืม
เพียงแต่ว่าสละไม่เป็นนายกเท่านั้นเองให้คนรุ่นใหม่เขาบ้าง
อืม
เนี่ยก็พูดอย่างนี้แต่ช่วงนี้ข่าวลบมันก็ออกมาเยอะนะครับเพราะเป็นธรรมดาเป็นช่วงคัดเลือก
ครับ
ไอ้พวกที่เขาไม่คัดเลือกลงสมัครไอ้พวกนี้แหละครับที่มาโพลธนาปล่อยข่าวให้เสียหายอยู่เนี่ยก็เป็นออกมาจากทางนี้
อ๋อ อ๋อ
พรรคพลังประชารัฐผมไม่เชื่อว่าจะเลวร้ายอย่างที่เป็นข่าวหรอกครับ
ครับ
แต่มันเป็นเทศกาล ที่พวกที่เขาไม่เลือก เอามาปล่อยข่าวล้างแค้นกันเท่านั้นแหละ
อ๋อแหมพอแล้วมีสมาชิกลาออกจากพรรคเยอะแยะพวกก็ตกใจกันใหญ่ถามผมกันใหญ่เลยว่าเอ้ยเป็นยังไงพี่ป้อมก็เป็นยังไงแหมผมก็ไม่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 รู้ว่าจริงๆยังไง
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยประกาศส่งรายชื่อส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบเขตสองร้อยเขตเลือกตั้ง
อ๋อครับ
มันอันนี้ไม่ได้ก็มันก็แสดงว่ายังอยู่ใช่ไหมครับยังสู้กันอยู่
ครับ ครับครับ เพราะดูสุขภาพพี่ป้อมเขาดีขึ้นกว่าเก่าเยอะนะครับไม่ใช่แย่กว่าเก่านะครับดีกว่าเก่านะครับ
ผมก็ว่าดีขึ้นกว่าเก่าครับ
ครับเพราะฉะนั้นมัน
ก็เดินเหินดูคล่องขึ้นนะครับ
มัน ใช่ฮะน่าจะสู้ศึก
และยังมีพลเอกธรรมรักษ์มาช่วยอยู่อีกคนหนึ่ง
อ๋อฮะพี่แอดมาช่วย
นี่ก็มือเก๋า
ครับ ก็ไปช่วยอยู่นะครับไปก็ระดมคนได้ดีพอสมควรเลยครับ
แต่อย่าเที่ยวมองข้าม ผู้เฒ่าไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่ามึงแห่ก็มาขอเงินกูมากนะกูก็ทิ้งทวนอย่างนี้เลย
<laughs>
เมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้พวกที่จะมาหลอกขอเงินขอทองมาใช้นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ต้องถือเป็นเทศกาลชิงเปรตนะครับไอ้พวกนี้จะแห่เข้ามาเต็มไปหมด
<laughs>
เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บมันก็หนีไปหมดใช่ไหมครับเห็นไหมครับบางคนเนี่ยตั้งท่าจะมาขอเงินสามสี่สิบล้าน
ครับ ครับ
ห้าสิบล้านไปเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งไม่รู้จะได้ไม่ได้
อืม
พอมีข่าวว่าพี่ป้อมวางมือปั๊บไปอยู่พรรคอื่นเลย
เออไปหมดเลย
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในเทศกาลชิงเปรตเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นลูกไม้อย่างหนึ่งนะครับ
เมื่อ
ฉะนั้นอย่าไปดูถูกผู้เฒ่า
เออ
เพราะผู้เพราะลุงป้อมเนี่ยมีเรื่องข่าวอย่างนี้มานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมีมีมาตลอด
เออ อ๋อ
แต่ท่านก็อยู่ตลอดนะครับ
ครับ แหมเทศกาลชิงเปรตนี่มันบ้านท่านทำไมเขาเรียกเทศกาลชิงเปรตนะครับมีที่สงขลาเนี่ยนะครับผมจำได้ตอนที่ผมไปอยู่ที่นั่น
เพราะว่าตอนนี้มันกำลังจะเลือกตั้ง ไอ้พวกที่ต้องการหาประโยชน์หาเงินใช้ในยามเลือกตั้งนี่มันเป็นเทศกาลนะครับ
ครับ
ใครที่อยู่ในวงการพรรคการเมืองก็จะรู้ดีแหละครับพอถึงที่จะเลือกตั้งมาเนี่ยจะมีผู้แห่เข้ามาสมัครรับเลือกตั้งกันเกลี้ยวเลยทั้งที่บางคนเนี่ยมันไม่มีทางได้สมัครมา ยี่สิบ ครั้งก็ไม่เคยได้แล้วเงินที่เคยเอาไปจากพรรคเนี่ยมันก็ไปใช้จ่ายเป็นส่วนตัวเป็นรายได้
อืม
มันก็จะมาหากินอยู่แบบนี้มันเยอะมากพวกนี้เยอะจริงๆครับ
อืม ครับ
อย่างพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับที่มาติดต่อผ่านผมขอให้ไปแนะนำให้พี่ป้อมส่งลงสมัครเนี่ยก็เยอะแยะผมเรียกมาดูนะครับ บางคนเลือกตั้งคราวที่แล้วได้ สามพัน เสียงแล้วมึงจะมาสมัครเลือกตั้งจะมาขอเงินเขาสองล้านห้าล้านไปเลือกตั้ง
<laughs>
ใครเขาจะให้มึง
ครับอ่า
พอไม่ได้ก็โกรธนะครับก็ไปปล่อยข่าวให้เสียหายอันนี้ก็ธรรมดาอยู่แล้ว
เออ อ๋อ ครับ ทีนี้คนเขาสงสัยบิ๊กเล็กบิ๊กเล็กก็คือไอ้ รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับออกมาบ่นน้อยอกน้อยใจว่าเอ้ยทำไมเมืองไทยถึง stand alone อยู่คนเดียวเลยแล้วเราก็โดนกล่าวหาอย่างเดียวว่าโจมตีเขมรทั้งที่เขมรโจมตีไทยเราก็เหยียบกับระเบิดก็ไม่มีชาติไหนช่วยเราเลยว่าเฮ้ยเราทุ่นระเบิดวางยังไงเราโดนโดดเดี่ยวโดนโจมตีโดนหาว่าบุกรุกทำไมถึงเกิดอย่างนั้นแล้วรัฐมนตรีกลาโหมมาบ่นเองรัฐมนตรีกลาโหมบ่นเองแล้วท่านไพศาลเป็นประชาชนจะเอายังไงล่ะครับเนี่ยจะไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแทนก็ไม่จะได้แก้ไข
ผมเชื่อท่านรัฐมนตรีกลาโหมนะว่าคนนี้ไม่ใช่คนเหลวไหลพูดจาอยู่กับร่องกับรอยและเป็นสัตว์
ครับ
แต่ไอ้พวกนักการเมืองอื่นนะครับผมไม่เชื่อถือ
อืม
ที่มาคุยโวโอ้อวดว่าตอนนี้โอ้ยมีผลงานด้านต่างประเทศทุกประเทศเชื่อถือเรา
อืม
เชื่อฟังเรา
ครับ
ช่วยเรากระทืบเขมรนะครับ ที่มาโอดอวดโอ้จนกระทั่งว่า พูดได้ง่ายว่ายกหางจนกระทั่งเด่นไปทั้งประเทศนี้นะครับ
อืม
จนคนหลงเชื่อ
อืม
ไอ้ผมเองไปท้วงไปติงเข้าเราพอรู้นะครับก็ถูกลุมกันด่าเพราะคนไปถูกเขาหลอก
อืม
มาวันนี้งามหน้าไหมล่ะครับ
อืม
รัฐมนตรีกลาโหมพูดชัดเจนไหมว่า ไม่มีประเทศใดในโลก เห็นใจประเทศไทย หรือเข้าข้างประเทศไทยเลย
เออ เออฮะ
ทุกประเทศทั่วโลกเขาเข้าข้างเขมร
อ่า
เห็นว่าเขมรถูกไทยรังแก
อืม
เพราะแล้วที่มึงมาคุยโวโอ้อวดกันว่ามึงทำงานโดดได้ผลดีได้ผลเด่นแล้วเป็นยังไงครับก็มาหลอกคนไทย
อืม อืม
ทั้งที่ความจริงก็เป็นดังที่รัฐมนตรีกลาโหมพูดนะครับ ไม่มีประเทศใดเห็นใจประเทศไทย ไม่มีประเทศใดเข้าข้างประเทศไทย เห็นว่าเรานี่รังแกเขา มีหนำซ้ำนะครับทำไปทำมาเนี่ยยังจะผลักมิตรเป็นศัตรูอีก
เออ
ยังกำลังกำลังจะไล่เตะรัสเซียไล่เตะจีนให้เป็นศัตรูอีก
เออ
ทั้งที่สองชาตินี้เขาเป็นมิตรกับไทย
อืม
ตอนนี้กำลังสร้างความเกลียดชังจีน กำลังสร้างความเกลียดชังรัสเซีย เนี่ยก็คือ นอกจากคุณไม่ทำอะไรให้เป็นผลดีแล้วนะครับคุณกำลังจะไล่มิตรเป็นศัตรู ซึ่งอันนี้เป็นการกระทำของอาริราชศัตรูเท่านั้นแหละครับ
อืม
มิตรหรือคนดีใครก็จะทำอย่างนี้ หน้าที่ของไส้ศึกนะครับ เรือลิราชศัตรูประการหนึ่งก็คือทำให้เราแตกสามัคคีกันภายใน
อืม
อันที่สองคือทำให้มิตรของเราเนี่ยเป็นศัตรูของเรา เวลานี้ไอ้ผีตัวไหนล่ะครับ ที่กำลังทำให้มิตรเป็นศัตรู ที่กำลังไล่กระทืบจีนกระทืบรัสเซียให้เป็นศัตรูกับไทย ทั้งที่เขาเป็นมิตรกับเราเนี่ย แล้วทำกันเป็นล่ำเป็นสันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีและมีทางแก้ไขอะไรบ้างไหม เพราะที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมพูดเนี่ย อย่ามองข้าม และอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องไม่ไม่เข้าท่า นี่คือเรื่องจริง เราตื่นกันได้แล้วครับ เลิกหลงงมงายเลิกถูกเขาหลอกทันทีแต่ว่าเราทำงานต่างประเทศเนี่ยเชื่อได้รับความเชื่อถือเขมรมันแย่แล้วไทยยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยสภาพจริงๆก็ เป็นอย่างที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมพูดนั่นแหละครับไม่ผิดเพี้ยนผมยืนยัน
โอ้โหงั้นเราก็ต้องตอนนี้ต้องต้องให้กระทรวงต่างประเทศเร่งทำงานหน่อยสิครับท่านไพศาล กระทรวงต่างประเทศก็ต้องเร่งทำงานมากกว่านี้หน่อยดีครับท่านไพศาลไม่งั้นเราก็แย่นะครับ
ก็ทำงานให้มันได้ผลดีครับ
เออ
ก็เป็นไปได้ยังไงประเทศในโลกนี้เป็นร้อยๆประเทศเนี่ย ไม่มีประเทศใดเห็นใจประเทศไทย ไม่มีประเทศใดเข้าข้างประเทศไทยเลย มันเป็นไปได้ยังไง
นั่นน่ะสิครับ
อันนี้มันเป็นความล้มเหลวเป็นความอัปยศอดสูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ควรจะลาออกด้วยซ้ำไปอย่าไม่จะว่าจะมาคุยโวโอ้อวดหรือถือเป็นผลงานดีเด่นล้ำเลิศเลย
เออ เออ